สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาชมนะครับเหรียญหลวงพ่อพันธ์นะครับเหรียญรูปเหมือนหลังยันนะครับ ออกปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาให้เพื่อนได้ลองชมกันดูผมจะบอกตำหนิแล้วกันนะครับ ก็นะครับ ด้านหน้านี้นะครับเขียนว่าพระครูประพันธ์สินคุณนะครับ อันนี้นะครับก็เพื่อนๆให้ลองสังเกตนะครับบริเวณ คอควายนะคอควายนะครับใต้คอควายจะมีลักษณะเหมือน นะครับเพื่อนเห็นไหมปลายดินสอนะปลายปากกานะครับก็จะมีคล้ายๆเหมือนว่าพอพานอยู่ข้างใต้นะครับ แล้วก็บริเวณ นะครับตรงเขียนว่าพระนะครับจะมีเส้นวิ่งอยู่เส้นหนึ่งนะครับ ลักษณะเฉียงขึ้นบนนะครับ หน้าพระนะครับก็มาดูหน้าพระกันก่อนนะครับ หน้าตาเมตตาดีนะครับ แล้วก็เป็น ไม่มีเมตตานะครับภายในเมตตานี้จะออกเป็นลักษณะของ ของประมาณประมาณว่าไม่ใช่เป็นเมตตากลมนะเป็นประมาณสี่เหลี่ยม นะครับ ก็ โดยรอบนี้ครับ ถ้าใช้กล้องส่องนะครับสำหรับคนที่มีกล้องนะครับก็จะไปเห็นเป็น ลักษณะเหมือนเส้นลายนิ้วมือนะครับคือลักษณะเหมือนลายนิ้วมือเราเลยนะครับบริเวณนะครับบริเวณตรงแขนเนี่ยครับ ซึ่งเป็นตำหนิในการดูเก๊แท้ได้อย่างหนึ่งนะครับ แล้วบริเวณฐานนี้ครับถ้าพระไม่สึกนะครับก็จะมีเหมือนเหมือนเป็นลายนิ้วมือเลยนะครับเป็น น่าเป็นลักษณะพิเศษนะครับของพิมพ์นะครับ เป็นเส้นลายนิ้วมือเต็มเลยนะครับ นะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีการนะครับ ผมก็จะเอียงให้ดูนะครับ ก็จะนะครับ บนนี้ก็จะเป็นนะครับเป็น สบงนะครับก็มีการวิ่งลงของเส้นนะครับ นะครับก็ไม่ค่อยชัดเดี๋ยวซูมนิดนึง นะครับ ก็ นะครับ เอียงผมจะเอียงให้ดูแล้วกันนะครับ มันมีตำความจริงมันมีตำหนิเยอะนะครับโค้ดก็ ตำแหน่งของโค้ดนี่ก็จะไม่ไม่ใช่ที่เดียวกันนะครับจะ สมมุติว่าถ้าบางคนมีสองเหรียญนะครับตามกันถ้าการปั๊มตำแหน่งเป็นลักษณะ ที่เดียวกันนะครับอาจจะเป็นให้สันนิษฐานไว้ก่อนอาจจะมีเป็นพระเก๊นะครับ เพราะว่าการปั๊มของแต่ละครั้งหรือว่าอาจจะมีการตรงกันได้นะครับแต่ว่าการปั๊มของโค้ดก็ค่อนข้างจะไม่ไม่ตรงกันครับมีเยื้องบ้างเยื้องบ้างเพราะว่าเป็นใช้คนปั๊มเอานะครับ นะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ จุดสำคัญที่อย่างหนึ่งก็คือบริเวณหูเหรียญนะครับหูเหรียญนะครับ ด้านหน้าเป็นลักษณะการตอกของเหรียญนะครับด้านจากด้านหน้า ออกมาด้านหลังด้านหลังก็จะมีการ ปิ้นๆออกมานิดหน่อยนะครับเลยสังเกตง่ายๆบริเวณโดยรอบนะครับจะเหมือนคล้ายๆมีวงแหวนรอบนะครับ จะเหมือนมีวงแหวนนะผมผมอยู่สองเหรียญนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันเลยแล้วก็ ที่สำคัญคือนี่นะครับ บริเวณหูห่วงช่วงนี้นะครับเป็น เป็นลักษณะเหมือนการวิ่ง การเป็นเป็นรอยลักษณะเป็นเอกลักษณ์ซึ่งสามารถใช้ดู ดูพระแท้ได้นะครับ นะครับก็จะเป็นเนี่ยนะครับบริเวณช่วงนี้นะครับเป็นเหมือนประมาณ ประมาณเส้น เป็นเหมือนอะไรอ่ะผมเหมือนอธิบายไม่ออกเหมือนสามเหลี่ยมนะครับคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนะครับเหมือนสามเหลี่ยมนะครับ ขอบด้านนี้นะครับ ที่เหมือนกันคือตรงนี้นะครับส่วนใหญ่มักจะเป็นรอยแหว่งนะครับซึ่งอีกเหรียญหนึ่งผมก็มีรอยแหว่งนะครับแต่อันนี้ดันดันดันแหว่งทั้งสองข้างนะครับ แต่ปกตินะครับโดยด้านขวานะครับจะมีรอยแหว่งนะครับ ด้านหลังนี่ความจริงก็มีจุดสังเกตให้ได้เยอะนะครับก็อย่างเช่นหูเหรียญเป็นต้นนะครับแล้วก็มีการวิ่งของเส้นนะครับ แต่อันนี้มันซูมลงไปไม่ลึกก็จะมองไม่เห็นนะครับ แต่ จุดตำหนิที่บอกคร่าวๆก็คง นะครับก็พยายามบอกให้เพื่อนๆได้รับรับรู้นะครับ เนี่ยครับจุดบริเวณตรงนี้สำคัญมากนะครับ นะครับ เหมือนมีวงแหวนรอบนะครับมีวงแหวนรอบ ซึ่งเหมือนลักษณะเหมือนกันแล้วก็ ด้านนี้นะครับจะแหว่งๆนะครับ ถ้าสังเกตจากด้านหน้าก็จะ ด้านนี้นะครับถ้าแหว่งปุ๊บอ่ามันก็จะด้านนี้ก็จะ ก็คือจะแหว่งด้านนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ใช้ดีนะครับ เมตตาดีนะครับรุ่นมหาโชคมหาลาภ นะครับผมบอกได้ยัง อ่าข้างนั้นเป็นหลังยันนะครับเขาเรียกว่าเหรียญ เหรียญไข่หลังยันนะครับเหรียญมหาโชคมหาลาภหลังยันนะครับ ออกปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ เหรียญนี้ได้มาราคาที่เท่าไหร่นะ อ่าประมูลมานะครับไม่แพงมากเท่าไหร่นะครับได้ประมาณ พันหกร้อย นะครับอ่า พันหกร้อย ถือว่าผมว่าได้ได้ถูกแล้วก็เหรียญที่ยังสภาพดีอยู่นะครับผมได้มา ราคาราคาเล่นหาอยู่ก็ สองพัน สองพัน ต้นนะครับ สองพัน ต้นๆถึง สองพัน กลางๆนะครับตามเศรษฐกิจช่วงนี้นะครับ ราคาพระอาจมีการ ขึ้นลงตามสภาพเศรษฐกิจนะครับ ก็ เป็นเหรียญทองแดงนะครับ มันปูนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ให้ดูมันปูเก่าๆไว้นะครับอย่างนี้ หรือว่ามันเหลือหรือว่าเหรียญเก็บดีก็อาจจะมันปูที่ ที่ ที่สภาพดีนิดนึงอันนี้ออกค่อนข้างใช้มาบ้างนะครับ หน้าก็จะมีการแหว่งนิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้ก็บอกตำหนิเพื่อนๆคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ เผื่อจะได้เป็นข้อมูลดีๆนะครับในการหาเก็บ เหรียญนะครับหลังยันนะครับ อ่าอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อนพยายามเน้นนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือ นี่ครับใต้คำว่าครูนะครับต้องมีพอพานนะครับ เป็นเส้นนูนบางๆขึ้นมาให้เราเห็นได้ชัดเจนนะครับ เส้นนูนบางๆให้ชัดเจนนะครับคำว่าพระการซื้อพระเราก็ถ้ายิ่งไม่ได้ไปมองด้วยตาเปล่าเราต้อง สังเกตหลายๆจุดนะครับใต้ ใต้ครูนะครับ เส้นขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็เส้นวิ่งตรงบริเวณนอนหนูนะครับ ตรงนี้แต่มันติดไม่ชัดนะครับ แล้วก็บริเวณหัวไหล่นะครับ ถ้าส่องได้ก็ส่องมันจะเป็นเหมือนเส้นลายนิ้วมือนะครับ นะครับบริเวณวันนี้นะครับบริเวณลายลายบริเวณนี้ครับจะเป็นเหมือนลายนิ้วมือนะครับ การตำแหน่งของยันนี่การต่อโค้ดนะโค้ดพอพานนะครับผมนับดูได้สิบแฉกนะครับ ได้สิบแฉกนะครับ ก็จะไม่ตำแหน่ง ตำแหน่งจะไม่ตอกบริเวณที่เดียวกันนะครับ สำคัญมากที่หูห่วงนะครับ จะเป็นปิ้นจากด้านหลังแล้วก็โดยห่วงส่วนใหญ่ที่ผมเห็นมีสองเหรียญก็จะมี คล้ายๆวงแหวนรอบอีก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 ทีนึงนะครับแล้วก็ มีการคล้ายๆเหมือนปากฉลามนะครับตรงนี้ครับคล้ายๆเหมือนสามเหลี่ยมนะครับ บริเวณหูเหรียญตรงนี้นะครับจะเป็น ลักษณะ ที่ใช้สังเกตได้นะครับ ก็เท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนคงจะ ได้ความรู้กันบ้างนะครับ หาก คลิปนี้มีประโยชน์ก็กดติดตามกดไลค์ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ก็คงสวัสดีครับ